หนูนุ่น นิกกี้ อ่ะ แล้วหนูนุ่นจะเยียะใดต่อ <coughs> หนูนุ่นปูที่นอนเอง โอ้โห หนูนุ่นนอนหลับ อ่ะ หนูนุ่นต้องหลับต๋าก่อน นอนหลับตี้โรงเรียนต้องหลับต๋า ไหนหลับจริงก่อ ถ้าหลับก็ดิ้นบ่ได้สิ ไหนหันหน้ามาลอ ต้องหลับต๋าแต๊ๆ นะ แม่นับ 1 ถึง 10 เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ตื่น เก็บของได้แล้ว กลับบ้าน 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 เออ กลับบ้าน กลับบ้าน โอ้ เก็บของได้ เก็บของได้
ดีใจจะได้กลับบ้าน ดีใจจะได้กลับบ้านแล้ว